สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ทั้งหมดของเรื่องราวนะของความทุกข์มนุษย์เราเนี่ยนะ มันมาจากความหลงตัวตนนะ เป็นแก่นเป็นหลักสำคัญเลย คือถ้าเราพูดถึงว่าความทุกข์เนี่ย นะมันเกิดจากอะไรนะก็ต้องบอกว่ามันมาจากตัวโมหะความหลงเนี่ย คือแก่นกลางเลย นะมันจะหลงรักนะหลงโกรธเนี่ยก็มาจากตัวหลง แต่ว่ามันหลงอะไรก็คือมันหลงนะคือมันเห็นผิด มันเป็นมิจฉาทิฏฐิหรือมันเห็นผิด นะมันทั้งหมดเนี่ยมันมาจากความหลงตัวตนนี่แหละไอ้ความหลงตัวตนนี่แหละนะทำให้มันเกิดเป็นความทุกข์ด้วย แล้วทำให้มันนะไปเวียนว่ายตายเกิดด้วยนะไอ้ตัวความหลงนี่แหละนะคือ รากสาเหตุที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คำถามว่าคำว่าหลงตัวตนมันแปลว่าอะไรก็คือหลงขันธ์ห้า นะเพราะฉะนั้นใครที่สามารถที่จะฝึกสติ เจริญสติปัฏฐานสี่นะฝึกสติในกายฝึกสติในเวทนาฝึกสติในจิตฝึกสติในธรรม แล้วก็พิจารณาเห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราเพราะว่าสิ่งใดที่เกิดได้สิ่งใดที่ดับได้สิ่งนั้นเราจะยึดเป็นเราเป็นของเราไม่ได้นะเพราะฉะนั้น ถ้านะเราสามารถที่จะปล่อยวางขันธ์ห้าแล้วก็เห็นว่าขันธ์ห้าเนี่ยไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราได้ นะมันจะไปทำลายความหลง นะซึ่งเรียกว่าสักกายทิฏฐิคือความเห็นผิด ใครที่สามารถละทำลายสักกายทิฏฐิความเห็นผิดนี้ได้ นะก็เรียกว่าความทุกข์ก็ทุเลาหายไปเยอะเลย นะครับถึงแม้จะมีความยึดติดอยู่นะครับ แต่ว่าละความเห็นผิดไปแล้ว คือไม่ง่ายคือสักกายทิฏฐิคือการละความเห็นผิดนะว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเป็นตนนะครับแต่ยังมีความยึดติดอยู่ในขันธ์ห้าฟังแล้วแปลกดีไหม คือละความเห็นผิดได้นะว่าขันธ์ห้าเนี่ยนะเป็นตัวเป็นตนนะแต่นะก็ยังมีความยึดติดอยู่ในขันธ์ห้าพูดง่ายคือยังปล่อยวางได้ไม่หมด นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผู้ที่ทำลายสักกายทิฏฐิเนี่ยนะจึงจะต้องพัฒนาขั้นต่อไปนะในการปล่อยละวางซึ่งอิงอาศัยไอ้ตัวขันธ์ห้าเนี่ยนะในการ เขาเรียกว่าเกิดการยึดติดอ่ะนะเช่นราคะโทสะเนี่ยมันก็เกี่ยวเนื่องจากขันธ์ห้านี่แหละ นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าราคะก็ใช้ขันธ์ห้านี่แหละไปเสพก็คือใช้ร่างกายนี่แหละตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยไปเสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะเพราะฉะนั้นในเชื้อราคะนี่แหละนะซึ่งมันอาศัยไอ้ รูปกายนี่แหละตาหูจมูกลิ้นกายไปไปเสพนี่แหละ นะมันก็ยังมีความยึดติดนะอยู่ นะในไอ้ร่างกายนี่แหละนะถึงแม้จะเห็นนะว่าร่างกายเนี้ยนะไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรานะแต่เนื่องจากมันมีราคะอยู่ มันยังมีความยึดติดนะครับในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอยู่ นะมันเรียกว่าปล่อยวางยังไม่หมด ยังปล่อยวางขันธ์ห้าได้ไม่ทั้งหมดนั่นเองนะครับ เขาเรียกว่ามีความหลงในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสไม่ว่าจะเป็นแบบหยาบของมนุษย์ นะหรือว่าจะเป็นทิพย์ของเทวดานะพวก สวรรค์น่ะที่เป็นทิพย์นะรูปทิพย์รสทิพย์กลิ่นทิพย์เสียงทิพย์สัมผัสทิพย์เนี่ย นะล้วนเกิดมาจากนะการยึดติด นะครับในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหยาบและละเอียด นะแล้วมันอิงกับไอ้ขันธ์ห้านี่แหละเพราะว่าต้องอาศัยขันธ์ห้าในการเสพ ต้องใช้ตาหูจมูกลิ้นกาย นะครับในการเสพเพื่อให้อารมณ์นั้นนะเข้าสู่ใจแล้วเกิดเป็นความสุขก็เรียกว่ากามสุข นะส่วนถ้าเป็นพวกเทพเทวดาก็อาศัยตาทิพย์นะหูทิพย์จมูกทิพย์ลิ้นทิพย์กายทิพย์นะในการเสพนั่นเองเพื่อเข้าสู่ใจนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือ ต้นเหตุนะเรียกว่าสาเหตุทั้งหมดก็มาจากความหลงที่บอกมาแล้ว หลงขันธ์ห้านะครับหลงในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ไม่ว่าหยาบหรือละเอียด อีกประการหนึ่งก็คือหลงเรียกว่าหลงธรรม หลงธรรมธรรมะเนี่ยแหละหลงความดี บางคนเนี่ยนะเรียกว่าถือตัวเองว่าดีนะว่าฉันเป็นคนดีฉันเป็นคนมีศีลธรรม นะอีกคนหนึ่งเป็นคนไม่ดีนะเป็นคนทุศีลไม่มีศีลธรรมนะเพราะว่ายึดติดในธรรมะนะเพราะอะไรครับเพราะว่าอาจจะพิจารณานะทำไปแล้วเนี่ยนะก็สำคัญตัวเองเห็นไหม สำคัญตัวเองว่าเป็นคนดีว่าตัวเองมีกุศลธรรม แต่หารู้ไหมว่าเอากุศลธรรมนั้นนะมายึดติดอีกทีหนึ่ง แล้วถามว่าอะไรยึดติดก็จิตนั่นแหละ นะจิตก็คือใน วิญญาณขันธ์นั่นแหละก็คือยึดติดในขันธ์ห้านั่นแหละมันโดยสรุปก็คือทั้งหมดอ่ะมันมาจากความหลงตัวตนก็คือหลงขันธ์ห้านั่นแหละว่าเป็นตัวตน หลงในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะทั้งหยาบแล้วก็ที่เป็นทิพย์ นะแล้วก็หลงธรรม นะหลงกุศลธรรมอะไรทั้งหลายนี่แหละ นะยึดมั่นถือมั่นนะว่าเป็นเราเป็นของเรานะเพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละที่ทำให้เราเป็นทุกข์นะที่ผมเล่ามาเนี่ยคือการยึดติดถือมั่นทั้งหมดเลย นะที่มันอิงอยู่กับขันธ์ห้านะเพราะฉะนั้นใครที่สามารถละ ความเห็นผิดนะว่าขันธ์ห้าเนี่ยไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราเนี่ย ไอการยึดติดพวกนี้จะทุเลาหายไปเยอะ นะถึงแม้มีอยู่ก็ก็เหลือน้อยก็ไปสู่เส้นทางของการละนะราคะโทสะก็คือการไปเพลินหลงยึดติดอยู่ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหยาบแล้วก็เป็นทิพย์นั่นเอง แล้วก็ในที่สุดนะก็จะปล่อยวางธรรมะนะเมื่อใช้ธรรมะนั้นไปถึงนิพพานนะครับนี่แหละเราต้องเข้าใจก่อน คือในการเดินทางเนี่ยนะมันไม่ใช่ว่ารวดเดียวจบ บางคนคิดว่าโอ้ยปฏิบัตินะประพฤติภาวนาเสร็จปุ๊บ ม้วนเดียวจบเลยนะบรรลุธรรมถึงนิพพานเป็นพระอรหันต์เลยไม่ใช่ มันต้องทีละขั้น นะเพราะฉะนั้นขั้นที่เจริญศีลภาวนาละสักกายทิฏฐิ นี่คือขั้นต้นนะละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสขยับไปขั้นที่สองนะต้องไปละราคะโทสะ นะซึ่งยังอิงอยู่กับขันธ์ห้าอยู่นะเมื่อละราคะโทสะ ได้เนี่ยนะให้เบาบางลงใช่ไหมก็จะเป็นขั้นที่สองสุดท้ายไปทำลายราคะโทสะได้เนี่ยนะก็จะเป็นขั้นที่สามก็ยิ่งปล่อยวางขันธ์ห้าได้เกือบจะหมดละก็เหลือขั้นสุดท้ายก็คืออรหัตผลนะก็ละหมดเลยนะทั้งเรื่องของความหลงในขันธ์ห้านะหลงในธรรมะทั้งหลายก็วางได้หมดเลย ก็ถึงนิพพานนั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ